สวัสดีเพื่อนๆนะผมใครที่สั่งซื้อเจ้าตัว TP-Link ตัว MR505 ตัวนี้นะครับ เราจะทำการเปลี่ยนชื่อ WiFi Password อย่างไรนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำเพื่อนๆดาวน์โหลดตัวแอปนะครับ ใช้ในส่วนของตัวแอป Tether นะครับในการเปลี่ยนชื่อ WiFi Password และเข้าในส่วนของตัวหน้า config 192.168.1.1 นะครับว่าเราจะไปตั้งค่าอย่างไรนั่นเองครับ มี 2 ส่วนนะคลื่น5 GHz และคลื่น 2.4 GHz ครับ เปลี่ยนทั้ง 2 ชื่อเลยนะครับ เปลี่ยนง่ายๆทำด้วยตัวเองนะครับ มือถือเครื่องเดียวทำได้ คอมพิวเตอร์ก็ทำได้นะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนไปชมกันเลยนะครับ โอเคผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนชื่อ WiFi นะครับผ่านในส่วนของตัวแอป และในส่วนของตัวเบราว์เซอร์นั่นเองครับผมว่าเราจะเปลี่ยนในส่วนของชื่อ WiFi ได้อย่างไรนะครับ กรณีที่เรานะครับใช้แบบค่า standard นะครับก็จะจำได้ยากครับชื่อ WiFi นะครับไม่ตรงรุ่นนะครับมันเป็นค่าจากโรงงานเพื่อนๆเราจะทำการเปลี่ยนให้จำได้ง่ายนะครับ กรณีที่เราไปใช้งานในมือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์นั่นเองครับผมเบื้องต้นนะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดตัวแอป Tether นั่นเองครับ เป็นแอปเอาไว้ตั้งค่า config ต่างๆ ได้นั่นเอง พิมพ์ไปเลยนะครับตัว TP-Link นะครับ Tether นั่นเองครับผม TP-Link Tether ตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวแอปเอาไว้ config และเปลี่ยนชื่อ WiFi ตั้งค่าต่างๆนะครับ ตัว router MR505 นะครับ ดาวน์โหลดนะครับ แล้วรอก่อนเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปให้เพื่อนได้ชมนะครับ แต่เราต้องทำการตั้งในส่วนของตัว password ของหน้า config ด้วยครั้งแรกนั่นเอง แล้วเพื่อนๆจำให้ได้ด้วยนะเพื่อนๆ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆ เปิดตัวแอปขึ้นมาเลยนะครับ ตัวแอปหน้าตาประมาณนี้ กดอนุญาตครับผม แล้วก็กดฉันยอมรับ 2 อันเลยนะครับผมต่อไปนะครับ เข้าสู่ระบบนะครับผมตัวนี้คือตัว Account ของเรานะครับ ติ๊กไม่มีบัญชี ใส่ในส่วนของตัวอีเมลนะครับ สมัคร User ตัวแอปให้เรียบร้อยนะครับ พอเพื่อนๆสมัครในส่วนของตัว Account ของแอปเรียบร้อย อย่าลืมไปกดยืนยันในส่วนของตัวข้อมูลที่เราสมัครตัว User ด้วยนะครับ กดคลิกนะครับในส่วนของอีเมลขาเข้านะครับผมพอคลิกเรียบร้อยนะครับ การลงทะเบียนสำเร็จนะครับ ตัวแอปเรียบร้อย เราสามารถที่จะเปิดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ในส่วนของตัว MR505 ครับผมก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเนี่ยลิงก์มาแบบนี้เลย กรณีที่เรานะครับต่อชื่อ WiFi นะครับในส่วนของตัวเครื่องเรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับผมแล้วเราก็ไปที่ตัวแอปนะครับ เพื่อนๆก็จะเจอชื่อรุ่นนะครับ Archer MR 505 นะครับ แล้วทำการกดไปได้เลยนะเพื่อนๆ กดเข้าสู่ระบบนะครับ นี่เห็นไหมก็จะเป็นในส่วนของระบบใส่ซิมนะครับ เขาก็จะมีตัวอย่างบอกอยู่นะครับ ในส่วนของตัวหน้านี้ครับ เขาจะบังคับให้เราทำการตั้งค่ารหัสผ่านสำหรับหน้า config ครับ กรณีที่เรานะครับจะเข้าหน้า config เนี่ยเราต้องใส่ก่อน อันนี้กันระบบแฮกนั่นเองครับ จะเป็นในส่วนของตัว password คนละชุดกับ WiFi ที่เรากำลังจะตั้งนะเพื่อนๆ ตัวนี้เราใส่ได้เลยนะเพื่อนๆ แล้วกดถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรารอเข้าสู่ระบบหน้า config ขึ้นมาแบบนี้นะครับผมกดถัดไปได้เลยนะครับ เราจะเข้าสู่ระบบกันแล้วนะครับ เขาจะบังคับให้เราเปลี่ยนชื่อ WiFi Password อันนี้คือชื่อ WiFi ที่เราต้องการเลย และตัว Password ตามที่เราต้องการนะครับ ในส่วนของตัว Smart Connect ตัวนี้แนะนำให้ปิดนะครับ กดปิด Smart Connect ด้วยนะครับผมปิดเลย เพราะเราจะตั้งชื่อ WiFi นะครับตัว 2.4 และ 5 GHz เองนั่นเองครับผม เดี๋ยวผมจะตั้งก่อนนะเพื่อนๆ เป็นตัว TP-Link นะครับผม TP-Link MR505 นะครับ ตัวนี้ 2.4G นะครับ ตามนี้เลยนะครับผมนี่ แล้วก็กดถัดไป แล้วก็ตัว password นะครับ เราใส่ได้เลย เป็นเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเป็นตัวเลขนะครับ หรือว่าอักษรผสมก็ได้นะ ไม่ได้บังคับนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับผม อันนี้คือตัวคลื่นสัญญาณนะครับ 2.4G และตัว 5G ด้านล่างครับ เราสามารถที่จะก๊อปมาได้นะครับผม Copy มานะครับผม ก๊อปแล้วก็ไปวางแล้วก็เปลี่ยนเป็น 5G นั่นเองครับ ตัว password ให้เหมือนกันได้นะเพื่อนๆ ตัว 5G อันนี้ ลบก่อนนะครับ เป็น 5G เราจะได้รู้ว่าช่องสัญญาณ 5G นะครับ กรณีที่ใช้ Smart IT ต่างๆนะครับ Smart Connect รุ่นในส่วนของตัวกล้อง IP Camera จะได้ Connect ที่ 2.4 แต่ถ้าเกิดเป็นคอมพิวเตอร์เล่นเกมอะไรเงี้ย เราก็ต่อ 5 GHz ครับ แล้วก็ใส่ password ให้เหมือนกับตัว 2.4 ได้ครับ ผมใส่อย่างนี้ นี่ใส่อย่างนี้เลยนะ เสร็จปุ๊บนะครับ กด Connect ไปเลยนะครับผม Next เรียบร้อยนะครับ Next กดนำไปใช้นั่นเองครับผมนำไปใช้ด้านล่างครับผมนี่ ตัว router ครับผมก็จะทำการเซฟค่าที่เราเปลี่ยนชื่อ WiFi Password เมื่อกี้นะครับ อันนี้คือผ่านตัวแอปแบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่ยากเลยนะเพื่อนๆทำเองได้ครับ ใช้มือถือจบไม่ต้องใช้ผ่านคอมแล้วเพื่อนๆตัวนี้นะครับ ตัว router ทุกตัวสามารถเปลี่ยนผ่านในส่วนของตัวหน้า config ได้นะครับ แต่บางรุ่นจะใช้แอปได้แบบนี้ บางรุ่นใช้ไม่ได้ก็เข้าหน้า config ครับ 192.168.1.1 เข้าระบบเดี๋ยวผมจะเข้าให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ นี่ถัดไปเลยนะเพื่อนๆ บันทึกเซฟนะครับ เรียบร้อยนะครับผมเชื่อมต่อนะครับ ตัวเครื่องบูตมานะครับ เรียบร้อยในส่วนของตัวชื่อนั่นเองครับผมตัวเครื่องนะครับผมทำงานได้ดีนะครับ ต่ออุปกรณ์นะครับ1เครื่องแล้วนะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีบอกเลยนะ ในส่วนของตัวตั้งค่าต่างๆครับ เราก็สามารถที่จะมาดูได้นะครับ ในส่วนของตัว Mesh นะครับ Easy Mesh นะครับผมสามารถที่ต่อในส่วนของตัว mesh ตัวอื่นๆได้นะครับ ตัวนี้โอ้สบายเลยเพื่อนพื้นที่กว้างๆครับ ซื้อ Easy Mesh พวก C64 ไปต่อเพิ่มได้ครับ ตัว WiFi นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนได้เลยนะ กรณีที่เราเปลี่ยนไปแล้ว อยากจะมาเปลี่ยนอีกเราก็ติ๊ก แล้วก็กดเซฟนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ชื่อ WiFi Password อันใหม่นะครับ ที่เราต้องการก็ทำการบันทึกเรียบร้อยใช้งานได้เลย กรณีที่เราไม่ได้ดาวน์โหลดแอปใช่ไหมเพื่อนๆไปที่ตัวโคมครับผม แล้วก็พิมพ์ในส่วนของตัว URL ด้านบนสุดนะครับ 192.168.1.1 นะครับ แบบนี้เลยอย่าพิมพ์ผิดนะ ถ้าเกิดพิมพ์ผิดจะเข้าไม่ได้นั่นเองครับ แล้วกดไปนะเพื่อนๆไปข้างล่างขวาครับ เข้าหน้า config กรณีที่เรานะครับผมเข้าครั้งแรกเขาจะให้เรา create ตัว password เข้าระบบเรา create ก่อนนะครับ ตัวภาษาอังกฤษตามด้วยตัวเลขนะเพื่อนๆ แล้วก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับ พอเราพิมพ์แล้วก็แตะมาเรียบร้อยนะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ อันนี้คือหน้า config นั่นเองเพื่อนๆเห็นไหมหน้า config ครับของตัว router Archer MR505 นั่นเองครับผมก็จะระบุในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับ ให้เพื่อนไปในส่วนของตัวจุด 3 จุดหรือว่าขีด 3 จุดตรงด้านซ้ายนะครับ ไปเลือกในส่วนของตัว Advanced นะครับผม Advanced นะครับด้านซ้ายนะครับ ไปในส่วนของตัว WiFi ครับผม WiFi ข้างล่างครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว WiFi Setting นั่นเองครับผม WiFi Setting ตัวนี้ก็จะโชว์ในส่วนของตัวชื่อ WiFi 2.4 GHz นะครับ และในส่วนของตัว 5 GHz นะครับ อยู่ข้างล่างเพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนตรงชื่อนะครับ SSID ตัวนี้เปลี่ยนชื่อ WiFi ตรงนี้ได้ครับ ตัว Password ตรงนี้คำว่า Password เปลี่ยนนะครับผมของคลื่น 5 GHz นะครับ ตัว Password ตรงกันได้นะครับ ยกเว้นชื่อนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนด้านหลังครับเป็น 5G กับ 2.4G นะครับแบบนี้เลย แล้วทำการเซฟไปนะครับเซฟเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะเจอในส่วนของตัว WiFi นะครับที่เราตั้งค่าเรียบร้อยนะครับแบบนี้เลยนะครับ ขึ้นชื่อเป็นตัว TP-Link MR505 5G และในส่วนของตัว TP-Link MR505 2.4G นะครับตัวนี้เลยเพื่อนๆสามารถที่จะ Connect แล้วก็ใส่ password ที่เราต้องการได้ครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ create ชื่อ WiFi Password เองได้เลยนะครับจำง่ายๆนะย้ำนะ ให้จำง่ายๆครับ เวลาเราไปใส่มือถือแท็บเล็ตในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อนๆจะได้จำได้นะครับ ถ้าเกิดจำยากๆนะครับ เราต้องไปดูในระบบนะครับ ถ้าเกิดกรณีที่เราลืมนั่นเองครับ หรือว่าจะรีค่าโรงงานไปตั้งค่าใหม่เสียเวลานะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กับไอ้ isong review แนะนำสินค้าเด็ดๆ ดีๆ นั่นเองครับ ในคลิปต่อๆไปนะเพื่อนๆ ใครที่สนใจตัว routerใส่ซิม TP-Link Archer MR 505 4G Plus เน็ตแรงๆ เร็วๆ แบบนี้นะครับ สามารถตามเข้าไปกดสั่งซื้อใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ